สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้ก็พา ผู้สาวมาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวแคมป์ของเนาะนี่ น้ำขึ้นนะคะ ทุกคนนี่ น้ำขึ้นค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยน้ำขึ้น หาย อืม เป็นไงเมื่อยวะ ย่างบอลเขาใส่เมื่อยแล้ว <laughs> แม่นบ่เนาะ
ย่างสามก้าว
ย่างซ้ำเก้าไอ้สาวเอ็นนาจ้า สาวครูจ้า สาวครูเด้อนี่เด้อสาวครูได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
สามหมื่น
<laughs> เว้าดีๆสามหมื่นหรือสามพัน <laughs> บ่เจ้าได้เงินเดือนหลายบ่
ห้าพัน
เจ้านะ
ห้าพัน
ห้าพันบาท อ๋อต่อเดือนเดือนหนึ่งห้าพันบาท อ๋อ ค่าน้ำมันรถเอียงเขาออกเองติ
แม่น
ซื้ออยู่ซื้อกินเขาเองเนาะ
แม่นละจ้ะ
อ๋อค่อยคิดว่าเขาเลี้ยงบ่แม่นเนาะอืมแต่ละเดือน ก็จิพอกินอยู่วะเดือนละห้าพัน บ่บ่ อ่าพอก็ได้อดทนเนาะโอ้ยเรามักเราฮักเด็กเด้นี่นะเรามักเด็กน้อยอะแท้ว่ะ ป้าเฮาย่างไปย่างรอพูดปะ อ่า นี่คือคนหลายขนาดเนาะทุกคน เขามาเที่ยวเด้ มาแล่นมาแล่นแบบออกกำลังกายเนาะ
อืม
ส่วนหลายเขาก็แบบออกกำลังกายแล้วก็ อ่ามาซอกอันอยู่อันกินเนาะ <laughs> นั่งลิ้นนั่งกินหั้นนะนั่งแบบชิวๆเนาะ นี่ โอ้ยบรรยากาศดีขนาดเจ้า เฮาย่างแล้วแล้วเฮาสิไปไสต่อ
นั่งกินน้ำ
<laughs> ไปหาน้ำกินเนาะ เนาะอืม โสดเด้อบ่ทันมีผัว บ่ทันมีลูกมีผัวใด บ่คือสาวนางบ้านนาเนาะ สาวนางบ้านนานี่สาวมือสอง <laughs>
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกสาวมือสองก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมหั้นดาอันนี้ ได้ ปะอู้อยากลงไปหั่นเว้ยไปเบิ่งอันนั้นปะเพิ่นเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
ปลาฮะ
เออ บ่บ่ลงไปบ่ อือข้อยอยากไปเบิ่งเลย โอ้มีเสียงเพลงเนาะ ไม่อยากไปไกลเสียงเพลงโอ้ยทุกคนเบิ่งไหม บักคักๆอันอยู่นี่ก็มีได้มี อันนั้นเขาเอิ้นหยังก่อ จอหยัง อยู่ไทยนี่มีหลายเด้จอแบบนี้นะจอ เออนี่นี่เขาเอิ้นจอนี่นี่เนี่ย อันอีหยังเกาะ ทีวี
แอล ซี ดี
เออทีวีหรือว่าสู่ <laughs> ก็เว้าบ่เป็นเนาะเว้ากับหมู่หมู่ก็อยากหัว อ่าคือมานอนกับหมู่เด้นางน้องนางนี่ก็มานอนกับหมู่มานอนตั้งว่าจักมื้อละเฮ้ยสองมื้อเนาะ <coughs> อืมสองคืนหนึ่งสองมื้อเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นม่องท่องเที่ยวเด็กๆมาเที่ยวแบบ อ่าอหย่างวะ อันเนี้ยสไลเดอร์สไลเดอร์ โอ้ย กล้องมันจะสั่นหน่อยนึงเนาะเพราะว่ามันอันน่ะบ่ได้เอาอันนั้นมาบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา ว้าวบรรยากาศดี บรรยากาศดีน่าเที่ยวมากๆเลย ขนาดนี้ <laughs> ขนาดนี้สาวสาวสาวครู <laughs> พาสาวครูจะไปขี่รถ <laughs> รถซิ่ง โอ้ยตอนยังน้อยนะอยากอยากขี่รถซิ่งนี่นะแต่ว่าบ่มีเงินเนาะบ่มีเงินไปขี่นะไปนั่ง เออ อีตัวตึงของบ้านเฮา <laughs> ตัวตึง อ่ะอ่ะ ตัวตึงนะคะทุกคน
สิบสองพันกีบแพ็คหนึ่งสิบส่องพันกีบ
นี นี่นี่ อู้อาหารการกิน เยอะแยะเลย <laughs>
ซิมกันก่อนได้ทางด้านนี้เราไม่ให้ซิมฟรีเพราะว่าจะเป็นทางด้านโซดาหรือว่าเป็น
กล้องก็สีสั้นๆหน่อยนึง
อืม
<laughs>
สิบสองพันกีบแพ็คหนึ่งสิบสองพันกีบเท่านั้นเด้อ
เท่า เท่าเท่า
เป็นนมจากทางดัสมิลเนาะเป็นนมช็อกโก
อันพามาเลาะซื่อๆเด้แต่ว่าอันสาวนางบรรณาบ่ได้เลี้ยงหยัง
เริ่มหลากหลายวิตามิน คุณประโยชน์
<laughs> พามาเลาะ <laughs> ไปเบิ่งอันนี้
แซ่บได้คุณประโยชน์ราคากัดแสนถูก
นี่
หนึ่งสิบสองพันกีบเท่านั้นเด้อ
อันนี้ไม่หยังกับบ่ฮู้ สิบสองพันกีบนี่คือเงินเงินเฮาเท่าไหร่ นี่
ราคาสุดแสนจะอึ้งเนาะสิบสองพันกีบ
กินฟรีป่ะเอ้ยซิมฟรีบ่
ซิมฟรีซิมฟรี
ซิมฟรีเด้อนี่เห็นป่ะ
โดยซิมฟรีมีนมและก็มีเป็นโซดาโซเกิร์ต
อ่าเนี่ย สวยงามมากนี่
ใส่ ทายกซื้อนมซอยแน่
โอเค <laughs> ซื้อนมซอยซื้อนมซอยสาวแด
ซอยแน่
อ่ะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยซื้อให้ซื้อซอยเนาะ
อ่าได้
อ่านี่นี่
สิบสองพันกีบเด้อแพ็คหนึ่งสิบสองพันกีบได้สี่กระป๋องเนาะตัวนี้
อ่ะทุกคน เทกระเป๋า
มีคุณประโยชน์เป็นนมจากทางดัสมิลเป็นซ็อกโกไอคิวโรซาช็อกโกแลต มีวิตามิน
อ่ะ
บี หก บี สิบสอง บำรุงระบบประสาทและสมองถึกและดี
อ่า
มีอยู่วันนี้วันเดียวเด้อ
เอ๊ะอ่า เอฟ ซี น้องนางบ้านนาเนาะอย่าลืมมาซื้อซอยเอื้อยเพิ่นเด้อ
วันนี้มื้อเดียวเด้อ
เอ้ยถ่ายคลิปลงถ่ายคลิปลงได้บ่
โดยได้
อ๋ออนุญาตเด้อ <laughs> ลืมบอก เลยถ่ายแล้ว <laughs> มา
สบายดีเชิญชวนมาซื้อได้เด้อตอนนี้เนาะทางบูธของเราตั้งอยู่ที่สวนเจ้าอนุวงศ์
อ่า
นั่นเองเด้อซึ่งมามาขายมีเป็นนมเนาะเป็นนมจากทางดัสมิลเป็นซ็อกโกไอคิวเป็นนมรสชาติช็อกโกแลตเนาะเออราคาถูกหนึ่งแพ็คสิบสองพันกีบมีได้ไปทั้งหมดอยู่สี่กระป๋อง
ค่ะ โอ้ได้หลายเด้
ได้หลายตัวนี้สำหรับใครอยากได้กล่องใส่อาหารแมนซื้อเป็นเครื่องดื่มโซดาโซเกิร์ตครบสองแพ็ค
แมน สองแพ็ค
อ่ามีเป็นรสชาติหมักไม้รวมและกับมีเป็นรสสตรอเบอรี่ซื้อสองแพ็คแมนได้กล่องใส่เครื่องใหญ่ๆแบบนี้กันเลย้แพ็คหนึ่งห้าสิบแปดพันกีบเจ้า
โอ แพ็ค อ๋อแพ็คนี่ห้าสิบแปดพันกีบ
หรือว่าจะซื้อเป็นป่องก็ได้แช่เย็นๆไผ่ย่างมาไม่เมื่อยจับเอาได้คนละป่องกันเลยเนาะหนึ่งป่องสิบพันกีบเด้อ
อ๋อโดย อ่าทุกคน
มีไอซิมฟรีซิมก่อนซื้อได้เด็กน้อยดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มดีเนาะกับทางนม
สิบพันกีบมี อ๋อ กินได้ไหมอันซื้อซื้อ เอ้า มาซื้อแก้วหนึ่งอ่ะ
สิบสองพันกีบสิบสองพันกีบเลยแล้วมือนี้มือเดียวเท่านั้นเนาะ
เอาตัวสีสีเขียวสีเขียว
อยู่ที่สวนเจ้าอนุวงศ์กับทางบูธของเราตั้งอยู่ที่ทางด้านหน้าลักหนึ่งนั่นเองเด้อ
เออ อ่ะเอาสีเขียว
มาได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เชิญชวนมาซื้อกันได้มาซื้อไว้ก่อนได้ก่อน ราคานี้หาใส่บ่ได้หาซื้อทางนอกบ่ได้แน่นอน
เออตอนนี้ก็คือให้
หนึ่งแก่แสนสี่สิบพันกีบ
ให้หมู่ใจให้กินก่อนเนาะ <laughs> อ่าสแกนเลยสแกนเลยนี่มาทุกคนบูธนี้ตั้งอยู่แคมป์ของเด้อ
โดยมามือนี้มือเดียวไหน
ถ้า เอฟ ซี ได้ไปได้มา เอ้ยเอ้ยน่ารัก <laughs> เห็นไหมสาวลาวน่าฮักเด้อ
มาเยี่ยมมาเยี่ยมประเทศลาวเลยเด้อประเทศลาวมีโปรโมชั่นหลากหลายอย่างใครมาซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องเอาเนาะ
อ่า แม่น อ่าโอเค
เชิญชวนมาได้เนาะว่าจะมาทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาทางด้านหน้าด้านหลังบูธของเรามาซิมฟรีกันก่อนได้
ว้าวเราเราก็ได้แล้วนี่เห็นไหมเราได้แล้ว
ดื่มโซดา
สองไปไป
ซื้อให้ได้ซิมฟรีนั่นเองเนาะ
อ้าว ถ่ายคลิปกับเขาได้ถ่ายได้ซื้อได้ <laughs> โอ้ยอยู่ประเทศไทยนี่ทีวีใช่ไหมไอเนี่ยจอโทรทัศน์เนี่ยไอ้นี่หลายเลยเด้เซียวอยู่ไทยนี่หลายแบบเรียนไปเลยอ่ะโว้ค่อยเห็นแล้วค่อยแบบตื่นเต้นเพราะว่าอยู่บ้านเท่านี้มีบ่กี่อันเนี้ยบ่บ่บ่ค่อยมีหลายอ่า
จับมาเลย
มาเออจับมาเลยปะ <laughs> ทุกคนคือให้ให้เซียวซื้อให้กินอ้าว เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนคือ <laughs> เลี้ยงเลี้ยงสาวแอนนาเนเดอร์เลี้ยงสาวคูเนเดอร์น้ำปองหนึ่งอ่าสิบสี่พันกีบเออสิบสองพันกีบถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบบาทนี่แหละห้าบาทสิบบาทเนาะเนี่ยมาจะพาไปเที่ยวจะพาสีไปเที่ยวทางเทิงโอ้งามเนาะค่ะทุกคนมามามาเที่ยวแคมป์ของเด้อ เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยถ่ายให้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิ่งเนาะว่าน้องนางมาเที่ยวเป็นจะได้นี่พาผู้สาวมาเที่ยวนะคิดฮอดไทยเด้มาลาวแล้วก็คิดฮอดไทยไปไทยก็คิดฮอดลาวจักสิเฮ็ดจังไดแยกร่างบ่เนาะ <laughs> อยากแยกร่างอยู่แยกร่างใดก็แยกเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยเขาฮ้องเพลง
แม่นปะโอ้คำจากไหนมันก็จะมีเพลงโฟล์คซองอู้สาวสวยๆทั้งนั้นเลยสาวลาว
ค่ำจักหน่อย
เท่าอันนี้มันเป็นร้านขายเครื่องแบบให้เราจองแม่นบ่
อืม
เป็นล็อกเป็นล็อกอื
แม่น
ม
โดนๆก็มาเปิดเด็กในน้ำท่วมก็เก็บ
เออ เออแม่น น้ำท่วมบ่อยเลยทุกคนแถวเนี้ยคือดนๆมาเปิดแล้วก็น้ำท่วมน้ำท่วมแล้วก็ปิด ฮู้ บอกเลยว่าค่าเช่านี่แบบแพงเด้แม่นบ่ ค่าเช่านี่น่ะแพงเด้ทุกคน คือบ่ฮู้ว่าสิได้กำไรหรือว่าได้ทุนคืนอยู่บ่ โอ้อากาศดีมื้อนี้นะ ฮ้อน ซื้อเลขบ่มึงเธอได้สี่ร้อยล้าน
มีนมสิ
<laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นสวนอาหารนี่ ทุกคน โอ้ย <laughs> เสียดายบ่มีเงินนะบ่ได้พาเสี่ยวกินซ้ำ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
อืม เสี่ยวอยากกินบุฟเฟ่ต์แต่ว่า อ่าน้องนางก็ <laughs> เงินบ่ถึงเนาะเงินบ่พอ <laughs> เงินบ่พอเลยได้กินแต่น้ำ <laughs> โอ้ตลกเว้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ยบังเอิญเจอกันนะคะทุกคนบังเอิญเจอผู้สาวเด้เฮ้ยเฮ้ย เจอเสี่ยว
มาทุกคนมามามานี่
ฮอน <laughs> ไปสิเด้อมาตั้งมาเลาะนี่ติ ไปย่างเลาะไปนำกัน
โอ้ย อยากขนาดมาก
โหน่ะ ไปนำกันอีก <laughs>
เราขาดตายแล้วนี่ผมน่ะแล้วเลย
สิบ ไอ้หน้า ไอ้หน้าสิตายแล้ว
เป็นยังเป็นยัง ไปเทือนจันเพชรมานา
กินเบียร์
เบียร์เก็บอะไร
ตอนนี้กำลังซุ่มนุ่มนะซุ่มนุ่มกันเจอกัน
นวด รักที่เซอร์มันกัดหนึ่งสองคนเขาเลยมันกินล้านฟางกินน่ะนั่นฝนพนมพรมเพไป มาหอดเพื่อนมาซื้อเบียร์น้ำสอง อยู่ใส่เด็ก
<laughs> อ๋อถ้าถ้าถ้าไปซอกเก็บกระป๋องขายมาได้กระป๋องหนาไป
หอมเทน
สาวลาวสิไปเก็บกระป๋องขายมาซะเด้
เนาะเป็นแม่
สบายดีเด้ ปุกกี้ สบายดี เอฟ ซี ค่อยเด้
สบายดี
เอออันนี้สาวลาวเด้อ
สวย
สาวลาวเด้อสวยสวย
นอนตื่นสวย กินไหมความทนอย่าเข้าห้านเลยนะมีเงิน
<laughs> มา อยู่ <laughs> อัน เอฟ ซี คืออันสาวลาวเนาะบอกว่าห้ามเข้าบุฟเฟ่เนาะเพราะว่าบูมีเงินมีคนเงินคนละสาวเก้าพันแต่ว่าอันบุฟเฟ่ต์นะเก้าสิบเก้าพัน <laughs> เดี๋ยวให้อัน เอฟ ซี หรือว่าผู้บ่าวไทยเนาะมาเลี้ยงอยู่พี่เอาถ้าอยู่นี่เด้อเดี๋ยวลงไปลุ่มก่อน
โอเคไปนั่งมาเร็ว
โอเค จ้า
เอาเอากระป๋อง
<laughs> บ้าสมัครกระป๋องไว้เก็บกระป๋องขาย จะพา เอฟ ซี ไปพูดเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นหยัง เจ้าอีหยัง
ปลางม
เจ้าฟ้างุ่มอ่าอันนี้จะพาพาไปไทยเจ้าฟ้างุ่มนะคะทุกคน เด้ทุกคนเฮาก็มาถึงแล้ว เจ้าฟ้างุ่ม เจ้าฟ้างุ่ม
อ้าวบ่เคยเห็นมีสารกลางอยู่พุ่นนะบ่เคยเห็น
แม่น นี่ อ่า นี่นี่ อันนี้มีจะมีศาลอยู่กลางน้ำดิ ซูมเข้ามาใกล้ๆเนาะ เออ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 ค่อยก็หาค่อยก็หาเห็นมื้อนี้ นี่เด้ทุกคนฮอดแล้ว เจ้าฟ้างุ่ม <laughs> ฮ้อนบ่ฮ้อนอยู่ มันจะเข้าไปใกล้ๆไปถ่ายใกล้ๆเนาะ เพิ่นจะ เพิ่นจะแบบเล็งมือไปทางไปไปไปฝั่งไทยเนาะ ลงไปน้ำบ่ อ๋อ ลงไปน้ำจิ้วแบบเนี้ย เพื่อนบอกว่าไปทางน้ำว่าซั่นเออเออนี่ หมด หมดหลายอันนี้แน่ทุกคนน้องนางก็มาถึงแล้วนี่ เพื่อนก็จะมีดอกไม้เนาะ เพื่อนจะอ่าขายดอกไม้ ให้เราไปบูชาหรือว่าไปไหว้สักการะบูชาเด้ทุกคน น้องนางมา น้องนางก็มาสักการะบูชาตลอดเด้ ไปไหว้ไปนบเนาะ อันนี้ก็ติดกับฝั่งไทย ติดกับฝั่งไทย หันก็เป็นฝั่งไทยเด้ฝั่งพูน เป็นฝั่งไทยเนาะ นี่นี่เดี๋ยวให้เบิ่งอ่าเอฝั่งไทยเด้ ข้ามน้ำไปเบื้องนั้นเนาะก็เป็นฝั่งไทย มาทางนี้ก็เป็นฝั่งลาว แต่ก่อนบ่เห็นปราสาทตัวนี้เนาะ อันนี้เพิ่นหาน่าหาจะสร้างขึ้นหมู่กะหมู่กะเริ่มขาลอย ลอยขาแล้วบ่เจ้า เมื่อยบ่ <laughs> นี่ บรรยากาศดี มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่า <laughs> ไปเที่ยวไสแด่เนี่ยหากันมาถ่ายเนาะเพราะว่า แต่ก่อนหลายวันหลายมื้อหันติดธุระเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ลงเลยโดนเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายค่ะทุกคนส่วนคลิปนี้ก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะสำบายดี บ๊ายบาย ไปกันเด้อ